ส่วนมุมน้ำเงินนั้นเรียนมา 2 ปีนะครับ แต่เพิ่งหัดเล่นเชิง
ครับ
ดูครับว่าสิ่งที่ หัดเล่นเชิงมาวันนี้จะทำให้ตัวเองนั้นได้รับการชูมือหรือไม่นะครับ
ครับ เรียกว่าพนักงานบริษัทเอกชนปะทะกับ เจ้าของธุรกิจร้านซักผ้านะครับ
อายุห่างกัน 4 ปีเท่านั้นนะครับ ปวริศามีประสบการณ์แล้วนะครับ ขณะที่
ปิยการนะครับ
ปิยการยังครับ
ครับ
วันนี้แหละครับจะเป็นการเพิ่มสถิติของให้เจ้าตัวนะครับ
ครับ
มวยหญิงนี่ สนุกนะครับ สนุกนะฮะคือบทจะบู๊ก็บู๊เลยนะฮะ
ใช่ครับ
ไม่รอเลยนะครับ บทจะบู๊ก็บู๊เลยครับ1 นาที 50นะฮะ ก็ต้องมีไหว้คู่ก่อนนะครับมวยไทยหญิง มุมแดงนะครับ ปวริศาบุญเฮง
คือในประเภทของ มวยผู้หญิงนะครับก็จะชกกัน ยกละนาทีครึ่งนะครับ
ครับ นี่ เดี๋ยวต้องดูด้วยว่าจะใส่เฮดการ์ดหรือเปล่าถ้าดูทรงนี้ดูเหมือนว่าอาจจะไม่ใส่
ครับก็ต้องลุ้นกันอีกทีนะครับ เพราะว่าเมื่อสักครู่ก็มีไปแล้วครับคู่หนึ่งเหมือนกันครับทำท่าเหมือนจะไม่ใส่สุดท้ายก็ใส่ครับ
ใส่ ทรงผมนี่มาจากร้านเดียวกันหรือเปล่าครับเนี่ย นักมวยหญิงใน Matdet Fight วันนี้คือทรงผมจะออกมาคล้ายกันครับ
ครับ
ถักมาเหมือนกันหมดเลยนะครับ
เป็นทรงเดดล็อกกันหมดเลยครับ
ทั้งไทยแล้วก็ นักชกต่างชาตินะครับก็ทรงนี้หมดเลยนะครับ
ใช่ เรียกว่าทั้งไทยและเทศนะครับ
ดูครับทางฝั่งของปิยการนะครับปิยการ เพิ่งหัดเล่นเชิงมาครับ แต่ดูความหนานี่เป็นปิยการนะครับ ขณะที่ ปวริศาได้ความสูงกว่านะครับ
ครับ ได้ในเรื่องของความสูงแล้วก็ช่วงชกที่ได้เปรียบกว่านะครับ
ใช่ครับอย่างที่บอกไปครับ12 เซนติเมตรนี่ไม่น้อยนะครับแต่อยู่ที่สุดท้ายครับการออกหมัดครับ
ครับ
การ เข้าหาคู่ต่อสู้ครับจะทำได้ดีมากน้อยขนาดไหนนะครับ
สวมเฮดการ์ดครับสุดท้ายครับ
ทรงผมเพื่อสวมเพชรการ
<laughs>
<laughs> มันจะได้ไม่ปิดหน้าปิดตา
ครับ
อ๋อเข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้ว ก็ เหมาะนะฮะเหมาะกับการชกวันนี้ครับ
แต่ก่อนอื่นนี่ต้องขยับเฮดการ์ดให้มันอึ้งเรียบร้อยก่อนนะครับ
แดงหรือน้ำเงินครับวันนี้ ชกไปชกไปโดนปิดตา
ครับ
โอ้หลายคู่ มวยสากลสมัครเล่นถ่ายทอดสดทางทีวีชิงเหรียญโอลิมปิกก็มีปัญหาเรื่องเฮดการ์ดนะครับ
ใช่ครับ
มีปัญหาตลอดนะครับ
เอาครับเริ่มยกหนึ่งวางแข้งขวาก่อนเลยครับปวริศา
อย่างที่บอกครับมวยไทยหญิงนี่บทจะบูก็บูเลยครับโอ้โหระฆังดังปุ๊บบูเลยครับ
ครับ
โอ้โห ไล่แล้วครับ ปิยการบูครับเอาครับทั้งบนทั้งล่างโอ้ปวริษาต้องถอยก่อนครับถอยก่อน วืดครับวืดทั้งคู่ฮะ
ครับ
วืดทั้งคู่เอาเข้ามา
แม่นอกจากขยันออกอาวุธก็ขยันวืดเลยครับ แต่เมื่อกี้แม่นครับจะดึงมาตีเข่าโอ้โห
เอาครับ ดูว่าจะคีบได้ง่ายๆหรือเปล่าครับไม่ยอมให้คีบง่ายๆครับนี่ ต้องเบรกก่อนเบรกไหมไม่เบรกปล่อยต่อครับ โอ้ไม่ยอมครับปิยการบอกจะมาคีบฉันง่ายๆไม่ได้นะครับโอ้แต่ว่าโดนทิ่มหน้าไปแล้วครับ1 ดอกครับโอ้หงายเลย เอาครับปวริษา ยังวืดอยู่ครับยังวืดอยู่ เป็นการ เตะที่อาจจะดูช้าก็เลยทำให้ยังสามารถหลบได้นะครับ
ครับ
เดินแล้วครับ
คือดูทรงนี้เนี่ยน่าจะต้องวัดกันที่ความแม่นยำในการออกหมัดแล้วแหละครับ
แล้วก็เรื่องของ ใครหอบใครเหลือแรงมากกว่ากันนะ
โอ้โหตีเข่าครับเข่าเสียบอีกทีหนึ่งโอ้โห มาปวริษาบุญเฮง โอ้โห
การยาวกว่า
ปิยการถึงกับ จนมุมเลยครับแล้วก็หมดยกที่หนึ่งไปครับโอ้โห แม
หมดยก่แรกครับปวริษามาได้ช่วงท้าย
ภาพรวมต้องบอกว่าปวริษาบุญเฮงทำได้ดีกว่านะครับในยกที่หนึ่ง
ได้ช่วงท้าย ครับ ช่วงท้ายก็ต้องมารอดูครับการแก้เกมของปิยการครับคือก็พยายามเดินแหละครับพยายามเดินแต่ว่าพอเดินเข้าไปเข้าไม่ถึงนะครับ
บอกว่าจบแหมยกแรกไปครับทางสถานการณ์ของปิยการดูเหมือนจะเป็นรองทางปวริษาบุญเฮงอยู่ค่อนข้างชัดเจนเหมือนกันนะครับ
ดูทางปวริษาครับ กับพี่เลี้ยงก็คงบอกนะครับว่าได้เปรียบนะครับในช่วงยกแรก
ครับ
ทีนี้ก็ต้องดูยก2นะครับว่าติวกันยังไงครับ เหมือน <laughs> เอาครับติวมุมแดงครับปวริษาเหมือนจะต้องเล่นวงในแล้วตีเข่าครับ
ใช่ครับ แม่เพราะเมื่อสักครู่นี้ในช่วงท้ายยกแรกเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าการตีเข่าเนี่ยโอ้ทำได้ค่อนข้างดีทีเดียวครับปวริษา
ครับ ตอนนี้นะครับปิยการ ถ้าเข้าวงในได้น่าจะได้เปรียบมากกว่า
ครับ
แต่กลายเป็นว่าเข้าไปแล้วโดนแทงเข่า
สาดแข้งกันแล้วครับเริ่มยก2มา เอาแล้วครับ
คีบแล้วต่างคนต่างตีครับตอนนี้
โอ้โหตอนนี้กลายเป็นปิยการที่ทำได้ดีกว่าแต่ว่า
เร่งครับ
ปวริศาก็กดให้เข้ามุมเพื่อซื้อเวลาครับ
คือ ศูนย์ถ่วงต่ำฝ่าครับได้แทงขึ้นข้างบนเนี่ย
ครับ
แต่ก็ต้องประมาทหมัดไม่ได้ด้วยนะครับเอามาพี่เลี้ยงสั่งคีบแล้วตีครับโอ้ปวริศาต้องคีบแล้วตีอย่างเดียวครับตอนนี้ไม่ชกด้วยแล้วครับ อ้าวต้องเบรกครับ
สาดแข้งขวา2ดอกซ้อนๆ โอ้โหมาเป็นคอมโบครับ ปวริศาแล้วพยายามจะเข้าวงในให้ได้ครับปิยการแต่ว่าไม่ได้ โอ้โหเจอหมัดขวาสวนมาอีกทีหนึ่ง เจอแข้งขวาสาดเข้าไปสาดด้วยขวาอีกทีหนึ่งแล้ว โอ้โหดูครับ จะคลุกวงในแล้วตีเข่า ไม่ได้
พี่การรู้ครับว่าต้องเข้าครับว่าไม่เข้านี่ อาจจะโดน ช่วงชกยาวๆของปวริศาเข้าได้นะครับ
ครับ
แต่ว่าเข้าก็ทำให้เตะยากนะครับแต่ว่าเข้ามาโดนโอ้โหเรียกว่ายับยันหน้าไว้ก่อนเลยครับโอ้ยันไม่ให้เข้าเลยครับ
ครับ เผลอแป๊บเดียวนี่ หมดไปแล้ว2ยก โอ้โห ถือว่าสู้กันสนุกทีเดียวนะครับปวริศาบุญเฮงกับปิยการแต่งเลี่ยนนะครับ
ยังมีอีกยกหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้นี่เป็นทางมุมแดงนะครับปวริศาดู ได้เปรียบนะครับ
ต้องบอกว่าหลังจากที่ได้ดูรีเพลย์ไปเมื่อสักครู่นี้นะครับคุณภูสิทธิ์แล้วเราจะเห็นว่าการดักทางและเอาเข่าตีเนี่ยของทางปวริศาบุญเฮงเนี่ยโอ้ทำได้ค่อนข้างดีนะครับ
ครับ ทำได้ตามที่พี่เลี้ยงบอกนะครับคีบดึงแล้วแทง
ครับ
แล้วทำได้นะครับดักทำได้ อยู่ที่ทางฝั่งปิยการนะครับ ถามว่าเดินได้ดีไหมเดินได้ดีนะครับแต่ว่าต้องดีกว่านี้ในเรื่องของการออกหมัดนะครับ
ใช่ครับ
มัวแต่จะเข้าไปคีบวงในแล้วจะตีแข่งอันนี้ยากนะครับยากนะครับ
เอาครับยกสุดท้ายครับโอ้โห
โอ้เข่าลอยอย่างเดียวเลยครับตอนนี้
เอา
ปวริษาเอาครับปิยการใช้หมัดดักไว้ก่อน นี่ครับหวดอย่างเดียวครับโอ้หวดไม่เลี้ยงครับโอ้ช่วงนี้
ไม่สนครับ ปวริษานี่เน้นแข้งขวากับเข่าขวา
ครับมีเซเห็นครับ ปวริษาปิยการได้ใจนะครับต้องเดินครับได้ใจแล้วต้องเดินเลือกมุมล่างอุ้มโดนคีบครับโอ้ เหลี่ยมมวยยังโอ้ล็อกคอตีเข่าเลยครับโอ้ย เข้าไปเอ้าเหลี่ยมมวยปิยการได้ครับมาหักเหลี่ยมลูกนี้ โอ้โห เอาครับ ปลายยกแล้วครับ จะทำอะไรก็ต้องทำเลยครับปิยการ เข้าไปโดนได้บ้างอ้าวได้บ้างครับสองหมัดซ้อนสองหมัดซ้อนมีเสียงเทครับสองหมัดซ้อน
โอ้ มีหือมีอือครับ
โอ้
ช่วงชกเนี่ยอาจจะสั้นกว่าถึง12 เซนนะครับแต่ใจนี่สู้มากครับปิยการ
ต้องจิ้มนะครับ ต้องจิ้ม
เอาครับชกกันต่อ
เอาละครับ บาเลือดแล้วครับปิยการอุ้มแต่โดนดักจังหวะนี้หยุดสตันไปครับแล้วก็หมดยกครับ
โอ้โห3 ยกผ่านไปอย่างรวดเร็วครับโอ้ต้องว่ากันแบบนั้นเลยนะครับ
ครับ
เป็นอีกคู่หนึ่งที่สู้กันสนุกนะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของปวริษาบุญเฮงกับปิยการแต่งเลี่ยนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นผลกันนะครับว่าผู้ชนะจะเป็นปวริษาหรือว่าเป็นปิยการนะครับ นี่ครับ ยังเป็นเอกฉันท์ครับปวริษาบุญเฮงครับเป็นฝ่ายเอาชนะปิยการแต่งเลี่ยนไปนะครับ Power Boxing Gym ยิมมวยอ่อนนุชส่งเข้าประกวดนะครับปวริษาบุญเฮง
ก็สะสมนะครับตั้งแต่ยก1ยก2แล้วก็ยก3ช่วงยก 3ปลายยกมีโดนบ้างนะครับแต่ว่าไล่ไม่ทันจริงๆนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราดูไฮไลท์สรุปนะครับของคู่นี้นะครับ ปวริษาและก็ปี